สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวแฮปปี้โกดังให้เช่า โครงการเลียบด่วนบางขุนเทียนชายทะเล โกดังนี้มีขนาด 360 ตารางเมตร ความกว้างของโกดัง 15 เมตร สูง 6 เมตร ยาวอยู่ที่ 24 เมตรครับ ประตูเข้าออก บานเล็กของเราเป็นประตูนิรภัย 7 ชั้น เป็นบานสวิง ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานครับ ผนังเป็นผนังเมทัลชีตนะครับ ประตูใหญ่โกดังมีขนาดสูง 4 เมตรครึ่ง กว้างอยู่ที่ 4 เมตร รถ 4 ล้อเล็กสามารถบรรทุกของเข้าออกได้ ประตูใหญ่เป็นประตูบานสไลด์ ตัวนี้จะมีลูกลอกบังคับอยู่ข้างบนนะครับ สามารถเลื่อนสไลด์ง่าย ผนังโกดังและพื้น ตัวนี้เราจะยาแนวด้วยซิลิโคน กันน้ำรั่วซึมจากด้านนอกเวลาฝนตก ระยะห่างของเสาอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ โดยเราคำนวณจากหลักของทางวิศวะแล้ว สามารถรับแรงปะทะของแรงลมได้ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำสำเร็จรูป สามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็ว ก็จะมีต่อระบบน้ำนะครับ ระบบบ่อเปอะอยู่ด้านหลัง ประตูของห้องน้ำเป็นประตูสแตนเลส ข้างในก็จะมีชักโครก มีอ่างล้างมือ มีกระจก มีพัดลมดูดอากาศ ความสูงจากพื้นถึงหลังคานะครับ สูงอยู่ที่ 6 เมตร ท่านใดสนใจแวะชมโครงการเลียบด่วนบางขุนเทียนครับ ติดต่อแฮปปี้พล ขอบคุณครับ